อืมเอาเลย ทุกคนมันอร่อยมากนะ ใครลองกิน ใครลองกินแล้วรู้สึกชอบเหมือนเราอะ บอกได้เลยนะ คอมเมนต์มาได้เลย ส่วนตัวคิดว่าแบบ รสชาติมันโอเคนะ เพราะว่าเมื่อวานนะเราลองกินแล้ว แล้วก็ อร่อย แล้ววันนี้เราก็เลยมารีวิวให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งนะ อืม อืมคนดูสิ นี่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  ความเส้นอะดูอ่า เห็นแล้วแบบสุดซัดสุดซัด อืม อืม อร่อย ดูดูทุกคนดู อืมน้อย อร่อย อร่อยมาก แค่เนี้ยยี่สิบห้าบาท คุ้มนะ อาจจะแบบดูเล็กใช่ปะ ดูเหมือนเล็กๆอ่ะ ดูกระปุกเล็กอ่ะ แต่คือแบบ เอาจริงๆแบบถ้ารสชาติได้อ่ะ เราคิดว่าไม่ มัน มันก็โอเค มันก็เหมาะสมอ่ะ อืม นี่เรายังมีอีกกระปุกหนึ่งนะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะ ไปใส่น้ำเพิ่มอีกกระปุกหนึ่ง อร่อยมากจริงๆ ต้องลอง อร่อยมากทุกคน อืม อืม <coughs> อร่อยอ่ะทุกคน อันนี้เราแบบชอบซดน้ำมาก เพราะน้ำเขาแบบ ชาลิ้นอะ ชาลิ้นมากทุกคน ชาลิ้นชาปากจริงๆค่ะ อร่อย